เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง 2 เท่ากับเศษส่วนใด มีตัวส่วนมาให้เป็น 8 ให้หาตัวเศษนะคะ ในการที่เราจะหาตัวเศษ เราจะนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับ ก็จะได้ตัวเศษก็คือนำ8คูณ2 8คูณ1เป็น 8 8คูณ2เป็น 16 8คูณ2เป็น 16 ก็จะได้เศษ 16 ส่วน 8 2 เท่ากับเศษ 16 ส่วน 8เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง 3 เท่ากับเศษ 27 ส่วนจำนวนใด เราต้องการหาตัวส่วนนะคะ มีตัวเศษมาให้ เราก็จะดูว่า 3 คูณจำนวนใด จะได้ 27 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 เป็น 12 3 คูณ 5 เป็น 15 3 คูณ 6 เป็น 18 3 คูณ 7 เป็น 21 3 คูณ 8 เป็น 24 3 คูณ 9 เป็น 27 3 คูณ 9 เป็น 27 ได้เศษ 27 ส่วน 9 จำนวนนับ 3 มีค่าเท่ากับเศษ 27 ส่วน 9เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง 6 เท่ากับเศษ 24 ส่วนจำนวนใด มีตัวเศษมาให้ ต้องการหาตัวส่วน ในการหาตัวส่วน เราจะดูว่าจำนวนก็คือ 6 คูณอะไร จะได้ 24 6 คูณ 1 เป็น 6 6 คูณ 2 เป็น 12 6 คูณ 3 เป็น 18 6 คูณ 4 เป็น 24 6 คูณ 4 เป็น 24 ได้เศษ 24 ส่วน 4 จำนวนนับ 6 มีค่าเท่ากับเศษส่วนก็คือเศษ 24 ส่วน 4 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง 10 เท่ากับ เศษอะไร ส่วน 10 ต้องการหาตัวเศษนะคะ ในการหาตัวเศษเราจะนำตัวส่วนคูณจำนวนก็คือนำ10 คูณ 10 10 คูณ 1 เป็น 10 10 คูณ 2 เป็น 20 10 คูณ 3 เป็น 30 10 คูณ 4 เป็น 40 10 คูณ 5 เป็น 50 10 คูณ 6 เป็น 60 10 คูณ 7 เป็น 70 10 คูณ 8 เป็น 80 10 คูณ 9 เป็น 90 10 คูณ 10 เป็น 100 10 คูณ 10 เป็น 100 ได้เศษ 100 ส่วน 10 10 เท่ากับ เศษ 100 ส่วน 10 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง 12 เท่ากับ เศษอะไร ส่วน 3 ต้องการหาตัวเศษ ในการหาตัวเศษเราจะนำตัวส่วน ไปคูณจำนวนก็คือนำ3 คูณ 12 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 เป็น 12 3 คูณ 5 เป็น 15 3 คูณ 6 เป็น 18 3 คูณ 7 เป็น 21 3 คูณ 8 เป็น 24 3 คูณ 9 เป็น 27 3 คูณ 10 เป็น 30 3 คูณ 11 เป็น 33 3 คูณ 12 เป็น 36 3 คูณ 12 เป็น 36 ได้เศษ 36 ส่วน 3 12 เท่ากับเศษ 36 ส่วน 3 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง 9 เท่ากับเศษ 90 ส่วนจำนวนใด เราต้องการหาตัวส่วนนะคะ เราจะดูว่า 9 คูณอะไรจะได้ 90 9 คูณ 1 เป็น 9 9 คูณ 2 เป็น 18 9 คูณ 3 เป็น 27 9 คูณ 4 เป็น 36 9 คูณ 5 เป็น 45 9 คูณ 6 เป็น 54 9 คูณ 7 เป็น 63 9 คูณ 8 เป็น 72 9 คูณ 9 เป็น 81 9 คูณ 10 เป็น 90 9 คูณ 10 เป็น 90 ได้เศษ 90 ส่วน 10 9 เท่ากับเศษ 90 ส่วน 10